บีม
คิม เป็นหยังคิมคือได้มาหาบีมอยู่เนี่ย
พอดีคิมเลิกงานเร็วอะ แล้วคิมก็ทนคิดฮอดบีมบ่ไหวก็เลยมาท่านี่ ช่วงเนี้ยบ่เห็นกลับไปนอนห้องเลยเดะ งานคงสิหลายแรงเนาะ
บีมน่ะบ่อยากให้คิมเข้าใจว่าบีมอายที่มีคิมเป็นแฟนนะ ตลอดเวลาที่เราคบกันมาน่ะ คิมก็รู้ว่าบีมบ่ได้สนใจเรื่องฐานะหรือเรื่องเงินเลย แล้วตลอดสองปีที่เราคบกันมาน่ะ คิมเบิ่งบ่ออกอีหลีติว่าจริงๆแล้วอะบีมเป็นคนแบบใดกันแน่
บีมบ่ คงบ่แม่นบีมดอกมั้ง บีมน่าจะกำลังเฮ็ดโอทีอยู่
บีม เขาอะโคตรคิดฮอดบีมเลยเดะ มีหยังที่บีมอยากได้อีกบ่ ถ้าอยากได้น่ะบอกเขาเลยเด้อ เขาซื้อให้บีมได้เบิดซุอย่างเลย
น่ารักที่สุดเลย ขอบคุณเด้อที่สามารถให้บีมทุกอย่างที่บีมต้องการเลยอะ บีมอะฮักสมาร์ทที่สุดเลย คิม ท่าโดนบ่ พอดีว่าบีมเพิ่งได้พักเบรกอะ งานอยู่ออฟฟิศโคตรหลายเลย เนี่ยตอนแลงก็ต้องกลับไปเฮ็ดโอทีอีก
คิมท่าบ่โดนดอก นี่คิมก็เพิ่งมาบ่กี่นาทีนี่เอง
อืม เออ คิม บีมอะซื้อครีมปีศาจจัมโบ้สกินมาฝากนำ อันนี้ เจ้าของน่ะเฮ็ดงานตากแดดตากลมต้องหัดดูแลหน้าหล่อหล่อให้มันดีเป็นพิเศษแหน่ ทาครีมป้องกันผิวไว้ผิวจะได้บ่ต้องคล้ำเสียแล้วก็บ่มีปัญหาผิวอื่นอื่น เนี่ยแล้วครีมตัวเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลย ทาครีมตัวนี้ซุมื้อเช้าแลงรับรองเลยว่าหน้าใสแน่นอน
คิมขอบคุณบีมเด้อ และคิมก็ต้องขอโทษนำที่คิมบ่เคยซื้อหยังให้บีมเลยอะ ส่วนหลายก็มีแต่บีมซื้อให้อะ
บ่เห็นจะเป็นหยังเลย แล้วเป็นจั่งใดแหน่เฮ็ดงานมื้อเนี่ยเมื่อยบ่
บ่เมื่อยดอก มื้อนี้ก็มีแค่ลงหญ้า เจ้านายคิมอะแกจ่ายเงินหนักพร้อมนะ แล้วมื้อนี้คิมก็ได้เงินพิเศษมานำ
แต่บีมบ่มักเลยอะเวลาที่ต้องเห็นคิมเฮ็ดงานหนักอะ เบิ่งสิแฟนบีมเทิงหล่อเทิงดูดีขนาดนี้บีมปวดใจทุกครั้งเลย เวลาที่เห็นตรงคิมต้องเฮ็ดงานลุยงานตากแดดตากลมแบบเนี้ย
บีม คิมเรียนบ่จบม หกด้วยซ้ำ แค่มีงานเฮ็ดน่ะก็ถือว่าดีแล้วนะ แล้วงานที่เฮ็ดอยู่อะมันก็บ่ได้หนักขนาดนั้น แค่คิมมีงานเฮ็ดเนี่ย คิมก็ดีใจที่สุดละ แล้วเราก็สิได้มีเงินเก็บเพื่ออนาคตของเรานำ
แต่บีมก็บ่มักให้คิมเฮ็ดงานอยู่ดีอะ คิมลาออกจากงานบ่ได้ติ เดี๋ยวบีมอะจะเป็นคนหาเลี้ยงคิมเอง
บ่ได้ดอก คิมเป็นผู้ชายอะ จะให้บีมหาเลี้ยงได้จั่งใด คิมก็ต้องหาเลี้ยงบีมตั่ว
บีมว่าแล้วว่าคำตอบมันต้องเป็นแบบนี้ คันซั้นน่ะบีมบ่ขัดใจคิมก็แล้วกัน
คิมขอบใจบีมเด้อที่อยู่เคียงข้างคิมมาตลอดอะ ตลอดเวลาสองปีอะ ถึงคิมจะบ่มีเงิน แต่บีมก็บ่เคยถิ้มคิมไปไสเลย
บีมอะบ่ถิ้มคิมดอก บ่รู้ว่าจะถิ้มคิมเฮ็ดหยัง แฟนบีมอะเทิงหล่อเทิงนิสัยดีขนาดนี้ไผจะไปถิ้มลงล่ะ บีมก็เคยบอกแล้วไงว่าบีมอะบ่ได้คบคิมที่เงิน ต่อให้คิมจะบ่มีเงินสักบาทหนึ่งอะ บีมก็จะบ่มีวันถิ้มคิมแน่นอน
บีมบ่
คิม คิม
ครับ
เอาให้บางน้ำมาใส่หมองนี้นะ
ครับหัวหน้า คงบ่แม่นบีมดอกมั้ง บีมน่าจะกำลังเฮ็ดโอทีอยู่
บีม เขานี่โคตรคิดฮอดบีมเลยเดะ แล้วเป็นจั่งใดหนังที่ไปเบิ่งอะ ม่วนบ่
อืม ม่วนนะ
แล้วบีมน่ะ มีหยังที่บีมอยากได้อีกบ่ ถ้าอยากได้น่ะบอกเขาเลยเด้อ เขาซื้อให้บีมได้เบิดซุอย่างเลย
<laughs> น่ารักที่สุดเลย ขอบคุณเด้อที่สามารถให้บีมทุกอย่างที่บีมต้องการเลยอะ บีมอะฮักสมาร์ทที่สุดเลย
เขาน่ะให้บีมได้เบิดซุอย่างอยู่แล้ว คันซั้นเราไปกินข้าวกันบ่ เขาจองร้านอาหารไว้แล้ว ร้านโปรดของบีมเลยเดะ
ไป
ปะ
บีม
คิม เป็นหยังคิมคือได้มาหาบีมอยู่นี่อะ
พอดีคิมเลิกงานเร็วอะ แล้วคิมก็ทนคิดฮอดบีมบ่ไหว ก็เลยมาท่านี่ บีมเมื่อยบ่ ช่วงเนี้ยบ่เห็นกลับไปนอนห้องเลยเดะ งานคงสิหลายแรงเนาะ
แม่น ช่วงเนี้ยงานบีมหลายบักคักเลย แต่ว่านี่ก็เพิ่งว่างอะ บีมก็เลยว่าอยากจะไปกินข้าวกับคิม แต่ที่จริงแล้วอะคิมบ่ต้องมาหาบีมอยู่บริษัทแบบนี้ก็ได้นะ หรือว่าถ้าจะมาอีหลีอะคิมโทรหาบีมก่อนก็ได้
คิมขอโทษอะ ปกติก็เห็นมันมาได้เลยอะ ก็เลยบ่ได้บอกไว้ก่อน
บีมแค่ย้านเสียเวลาเดินทางซื่อๆน่ะ
ซั้นเราไปกันเลยบ่ เห็นบีมบอกอยากกินอาหารญี่ปุ่นอยู่ในห้างอะ มื้อเนี่ยคิมได้เงินพิเศษกับเถ้าแก่มานำเดะ แต่คิมจ่ายเอง ปะ
เออ เออ คิม เดี๋ยวก่อน แต่ว่าในห้างน่ะ คนมันหลายเดะ คิมจะแต่งตัวแบบนี้ไปอีหลีติ บีมว่าคิมไปเปลี่ยนชุดก่อนบ่ เดี๋ยวบีมซื้อให้ใหม่เลย
บีมอายติ ที่เขาแต่งตัวแบบเนี้ย หรือบีมอายที่เขาจน
บ่ บ่คิม บีมบ่เคยคิดอิหยังแบบนั้นเลย เอ่อ คันซั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปกินข้าวร้านประจำเราดีกว่าเนาะ บีมเปลี่ยนใจแล้วอะ บ่ได้อยากกินอาหารญี่ปุ่นแล้วเนาะ
อืม เอาจั่งซั้นก็ได้
ไป อืม จะว่าไปแล้วหน้าคิมก็ใสขึ้นนะเนี่ย แสดงว่าใช้ครีมปีศาจจัมโบ้สกินถูกละสิ ดีเลย บีมจะได้ซื้อมาไว้ให้ใช้อีก อืม แฟนไผก็บ่รู้ นับมื้อแฮ่งหล่อขึ้นเรื่อยเรื่อยเลย หล่อจนบีมแทบจะคลั่งแล้วเนี่ย
เวอร์ละ
บ่ได้เวอร์ บีมเว้าอีหลี โคตรหล่อเลย เออ คิม บีมน่ะบ่อยากให้คิมเข้าใจว่าบีมอายที่มีคิมเป็นแฟนนะ บีมอะบ่เคยอายเลย ตลอดเวลาที่เราคบกันมาน่ะ คิมก็รู้ว่าบีมบ่ได้สนใจเรื่องฐานะหรือเรื่องเงินเลย แล้วตลอดสองปีที่เราคบกันมาน่ะ คิมเบิ่งบ่ออกอีหลีติว่าจริงจริงแล้วอะบีมเป็นคนแบบใดกันแน่
คิมขอโทษเด้อ คิมอาจจะคิดมากเกินไปอะ แต่ช่วงเนี่ยบีมบ่ค่อยมีเวลาให้คิมเลย คิมก็เลยย้านไปเอง คิมก็บ่ควรไปคิดเล็กคิดน้อยแบบนั้นเลยอะ
ที่จริงแล้วอะมันก็เป็นความผิดของบีมนั่นล่ะที่เฮ็ดให้คิมเข้าใจผิด แต่ว่าบีมอยากให้คิมรู้ไว้นะว่าบีมน่ะรักคิมอีหลี คิมเชื่อใจบีมนะ
บีม คิมฮักบีมเด้อ คิมจะตั้งใจทำงานเก็บเงิน และคิมก็จะฟ้าวขอบีมแต่งงาน ดีบ่
บ่เห็นต้องฟ้าวเลย ค่อยเก็บค่อยสร้างไปนำกันดีกว่า บ่ว่าจะแต่งหรือบ่แต่งจั่งใดอะ บีมก็อยู่กับคิมตลอดอยู่แล้ว คิม พอดีว่าบีมต้องไปแล้วอะ มันมีงานด่วนเข้ามา แล้วก็ช่วงเนี้ยบีมอาจจะบ่ค่อยได้กลับไปนอนห้องกับคิมเด้อ เพราะว่าบีมมีต้องไปต่างจังหวัดดู๋อะ
อืม คิมเข้าใจ แล้วบีมอะดูแลเจ้าของนำเด้อ คิมเป็นห่วง
อืม บีมฮักคิมเด้อ ไปแล้ว บาย
คือมาช้าแท้
พอดีบีมคุยธุระกับหมู่อยู่อะ โทษเด้อที่ให้ท่าโดนน่ะ
อย่าให้รู้เด้อว่าไปแอบคุยกับผู้ชายคนอื่นมาน่ะ
บ่มีดอก สมาร์ทเทิงหล่อเทิงรวยแบบเนี้ย บีมจะกล้าไปมีไผได้อีกล่ะ
บ่รู้แหล้ว เผื่อมีเนาะ
มีสมาร์ทแค่คนเดียวน่ะ มันก็พอแล้วล่ะ
บ่รู้ล่ะ แต่จั่งใดมื้อนี้ก็ต้องถูกลงโทษ โทษฐานที่มาช้าแล้วก็ปล่อยให้เขาท่าโดน
แล้วลงโทษอิหยังล่ะ อุ๊ย จะลงโทษตอนนี้เลยบ่
สิลงโทษให้หนำใจเลยล่ะ
ว่าแต่ เป็นหยังช่วงนี้บีมบ่ค่อยรับสายโทรศัพท์เลยวะ ปกติเวลานี้ต้องเลิกงานแล้วนี่
สมาร์ท มื้อนี้อะขอบคุณเด้อที่พาเขาไปชอปปิงแล้วก็ไปเที่ยว ได้ของมาเยอะเลย อืม
บ่เป็นหยัง ถ้าเจ้าของอยากได้หยังน่ะ เจ้าของบอกเขาเด้อ ถ้าอยากได้หยังก็บอก เขาจัดให้ได้เบิดหั้นล่ะ
หรือว่าเขามีงานด่วนเข้าวะ เขาคงยุ่งงานจนบ่มีเวลารับสายเราละมั้ง
ผู้ใดโทรมาล่ะ คือบ่รับ
อ๋อ น่าจะเป็นเบอร์ขนส่งอะ แต่ว่าตอนนี้วางสายไปแล้ว สงสัยว่าเขาจะวางของไว้แล้วอะ
คันซั้นกลับปะ
เนี่ย อีกบ่กี่มื้อเจ้าของก็จะกลับไปเฮ็ดงานแล้วอะ เขาทันได้เซาคิดฮอดเจ้าของเลย
เขาก็บ่อยากไปดอก เขายังอยากใช้เวลาอยู่กับเมียของเขาอยู่เลย
แล้วแบบนี้เจ้าของจะกลับมาอีกเทื่อมื้อใดล่ะ
เขาก็ยังบ่รู้อะ แต่ว่าเขาสิเอาเงินไว้ให้เจ้าของเด้อ แล้วถ้าอยากได้เพิ่มโทรมา โอเคบ่
โอเค
คันซั้นเรามาใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้มันคุ้มค่าดีบ่
มึง
คิม คิมอย่าเฮ็ดคิม คิมอย่าเฮ็ดคิมพอแล้วคิมพอ
ใส่บอกว่าบีมหาคิม แล้วเป็นอย่างก็เฮ็ดแบบนี้ เป็นอย่าง หรือเพราะว่าคิมมันจนปะบีมเลยมาคบกับบักฮาเนี่ยใส่บีมบอกว่า ถึงคิมสิบ่มีเงินจักบาท บีมก็จะอยู่กับคิมไง ได้กับมันเป็นจักเทือแล้วล่ะ
เดี๋ยวบักห่านี่มันเป็นผู้ใดนี่
กูผู้บ่าวบีม
ฮะผู้บ่าวนี่มึงนอกใจกูติ
กูคบกับบีมมาสองปีแล้ว แล้วมึงเป็นไผวะ มึงคิดว่ามึงรวย แล้วมึงสิอยู่กับผู้สาวผู้ใดก็ได้ติ
มึงเป็นผู้บ่าวมันติคบกันมาสองปีแล้ว แต่กูเป็นผัวมัน กูแต่งงานกับมันมาสามปีแล้ว กูจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมาย
กูบ่เชื่อ มันหมายความว่าจังไหนบีม ฮะ
มึงแหกตาเบิ่งนี่มึงเห็นกูไปทำงานต่างประเทศโดนโดนเที่ยวกลับมามึงไปมีสู้ก่อนนะมึงเอาเงินกูไปให้สู้มึงใจบ่ฮะ
นี่บีมไอ้คิมเป็นสู่มาตลอดเลยแมันบ่
คิม คิม เดี๋ยวก่อนคิม คิม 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 คิมฟังบิ่มก่อน
จะตามมาหยัง คือบ่ไปอยู่กับผัวบีมพุ่น
คิม ถึงบิ่มจะมีผัว แต่บิ่มก็ฮักคิมนะ บิ่มฮักคิมอีหลีฮักบักคักเลยคิม
บ่อายปากแน่ติบีม คิดว่าเขาบ่ต้องมีหยังมาข้องเกี่ยวกันอีกดอก
บ่เอาคิม คิมคบกับบิ่มต่อเถอะนะคิม บิ่ม บิ่มฮักคิมอีหลีอะบิ่มสัญญาเลยว่าบิ่มจะหาเวลาให้คิมหลายๆเลยนะคิม
ถ้าบีมอยากคบคิมต่ออะบีมกล้าเลิกกับผัวบ่ล่ะ
บิ่ม
ถ้าบีมยังบ่เลิกกับผัว บีมก็บ่ต้องมาคบกับคิม คิมบ่อยากเป็นชู้ผู้ใด
คิม เฮาคบกันคิมก็เฮ็ดโตดีๆเฮ็ดทุกอย่างที่มันเหมือนเดิม เฮา เฮาบ่ต้องเลิกกันไงคิม เฮาอยู่กันแบบเก่าบ่ได้อีหลีตินะคิมนะ นะคิม
พอเถอะบีม คิมบ่น่าเชื่อใจบีมแต่แรกเลยอะ
คิม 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 เดี๋ยวก่อนคิม คิมกลับมาก่อน โอ๊ย
มึงหักมันหลายบ่บักสู้มึงน่ะฮะ
ปล่อยนะสมาร์ทบีมเจ็บ
มึงน่ะมันบ่ฮู้จักพ่อกูเลี้ยงมึงมาอย่างดีมึงกล้าเฮ็ดกับกูจั่งซี้บ่ฮะ เบิ่งดูมึงยังสิกล้ามีชู้อีกบ่ฮะ
ไผจะไปคิด ว่าคนที่ผมฮักและเชื่อใจมาตลอดสองปีที่คบกัน จะเฮ็ดให้ผมต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่เอิ้นว่าชู้มาตลอด โดยที่ผมบ่รู้ตัว ตอนนี้ ผมคิดว่า ผมโชคร้ายที่สุด ที่มาเจอผู้หญิงคนนี้ ผมคงบ่กล้าเชื่อใจไผเพียงเพราะคำว่าฮักอีกต่อไป
มา ไปฮักเขาซา อ้ายอย่ามาห่วงคน แพ้